ขาวใช่ไหม
เคสล่าสุดกูเห็นอยู่ไอ้
ไม่มึงฟังปืนทุกคนเรารวมกันแล้วไปด้วยกันดีกว่ามันก็มีปืน
เหลืออะไรไล่
ทิ้งทุกอย่างเหลือกูคนเดียวพอ
ทิ้งทุกคน
ใครไม่ทำเหี้ยอะไรอ่ะมาเร็ว
เวลามึงโดนไล่อ่ะมึงบอกด้วยว่าโดนตลอไล่หรือโดนมันไล่มึงพูดด้วย
หมอพี่โดนหมอ
ไป repair car ดิ
อยู่ไหม
หมอดูดาว
มาใต้อุโมงค์ใครที่ไม่ได้อุ้ม
อยู่ไหม
อุ้มอยู่อุ้มอยู่
เออน่ะไปช่วยดิคิวน่ะไปหอดูดาวน่ะ
พี่ไปไม่ได้กรุ๊ปใหญ่เราน้อยพี่คือตอนนี้มีแค่3 คนเองมีผมไอ้ต้มไอ้ไบอันที่เหลือยังไม่มาเลยมันทำอะไรกันอยู่
เออ
มันมีปืน
ไอ้ดีมาอยู่กัน5 คนนะตรงเนี้ย
ไหน3 คนพ่อมึงไงเหี้ยนานชิบหายมึงรีบมาดิ
อยู่ไหน
นี่ไงอุโมงค์ไงต้องอุโมงค์อ่ะ
มึงอย่าพาเพื่อน
3 นาที
ต้องรวมก่อนมัน
เนี่ยก็รวมกันอยู่เนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่เนี่ยพี่
เออเนี่ย
อุโมงค์เนี่ยอยู่ในอุโมงค์กูอยู่กับไอ้ต้มอ่ะในอุโมงค์เนี่ย
ก็อยู่ในอุโมงค์
มันก็อยู่ในอุโมงค์เว้ยเชี่ยคิว
เถียงอะมึงจะนวล
มึงเห็นแลนแดงไหมมึงเห็นแลนแดงไหมตรงที่มันเป็นที่จอดรถลานจอดรถใหญ่ๆอ่ะไอ้บอส
เรื่องไม่บอกว่าอยู่ที่จอดรถเขาก็อยู่ในอุโมงค์ด้านล่างไอ้นั้นเลยอ่ะด้านล่างโรงพยาบาลอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ใต้โรงพยาบาลมาเร็วมาเร็ว ช่างมันมา
เลยมึงจำไหมเนี่ยที่เซ็ตกลุ่มเรา
อย่านัวมาอย่านัว
เฮ้ยตอนนี้เรามีกี่คน
นัวไว้ว่ะ
ไงเนี่ยเออเยอะเยอะแล้วเยอะแล้ว
เยอะมาอีกใครยังไม่มา
ไปช่วยเพื่อน
ครบยัง
ครบยัง
แป๊บเราแป๊บ
นับก่อนนี้เรามีกี่คนเราจะได้ประเมินสถานการณ์
อย่าเชื่อกูอย่าไล่ไปหน้าคุกหน้าคุกคนเยอะ
เราพลาดเว้ยเราลงเล่นเยอะเว้ย
ไม่ตรงนี้เรามีแค่11เอ้ยมึงฟังกูนะให้ลงคนเดียวลงคนเดียวเวลาลงไปเอาศพลงคนเดียวแล้วยิงที่เหลือยิงกดไว้ มันยิงกดได้เรื่อยๆเลย
มึงลงมันช้าจังวะ
แน่ใจนะจะลงคนเดียว
ลงคนเดียวไม่ได้
คนสองคนอ่ะมันยิงกดดีกว่าที่เหลือปืน
2 นาทีเออ2 นาที2 นาที2 นาที เดี๋ยวจะได้ไปรวมละมึงออกไปก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไป
ตรงนี้มีคนมึงนับดิ
เคสไหนมึงออกไป
11พี่11
ไอ้ยากรุ๊ปใหญ่มี11แล้วก็แปลว่ามึงอุ้มกันอยู่ใช่ไหม9 คนเอ้ย8 คนเนี่ย
8 คนอุ้มอยู่เปล่า
8 คนอุ้มอยู่ไหม
ผมอุ้มอยู่อุ้มอยู่
มึงนับศพดิครบ8ไหมอะ
ไอ้ลบไปด้วยลบพี่โบ๊ทกับนั่นไปด้วยคนที่ไล่
กลัวพี่หมีนะเขากลัวพี่หมีที่เหลือไปรวมเลย
อุ้ม7
ไปวิชาเลย
อุ้ม6ดิฮะ
เพื่อนเราเหลือประมาณ20 นาทีแล้วพี่มันเพิ่งห่อ
มึงฟังออกมาตามกูมาท่านอ่ะตามกูมา
สุดท้าย
ถ้ามึงเจอแท็กอุ้มมึงก็ยิงเลยเนี่ยเราเล่นแค่ในเมืองพอเนี่ยขับไปด้วยกันเลย11 คันอ่ะมันมาอยู่แล้วแถวเขาดีจงดีเจียเนี่ยซ้ายมือเห็น
ป่ะเห็นล่าสุดเนี่ยเห็นล่าสุดเนี่ย
ขับมาเลยเนี่ยมาร์คหนึ่งอ่ะ
งั้นดิ
ต้องยิงนะเว้ยทุกคนต้องเล่นปืนนะเว้ยลงคนเดียวพอปืนมันมีประโยชน์มากตอนเนี้ย
มันอยู่ตรงปั๊มน้ำมันดีจีเห็นป่ะ
เออรีบมาเล่นแถวปั๊มดีจีมาให้หมดเลยเราได้เปรียบ
มึงอย่าแยกย้ายไปเคสอื่นนะเอาเคสนี้ก่อน
แยกพยายามอย่าแยก
ใจเย็นหน่อยชนกันแล้ว
มึงเห็นเขาบ้างเขาลงแค่คนเดียวเวลาเล่นน่ะมึงอย่าลงเยอะคนสองคนพออย่าลงเยอะ
ตรงรีเขาเย็นดิ
ไปคันดำอ่ะ
แล้วเออแล้วเออแล้วเออแล้ว
สวยสวยตอนนี้อยู่ปั๊มดีจี
มีใครอุ้มไหม
ล่าสุดปั๊มดีจี
บ้าน JK ร้านเกมอ่ะมีใครอุ้มบ้าง
แล้วกูรอดนะกูรอดนะ
ไอปีเตอร์ไหนไอปีเตอร์มึงไหนปีเตอร์
ใครอุ้มอยู่อ่ะพี่มันแค่3 คันอ่ะเขาไปปั๊มดีจีกัน
โดวะอย่าโดวอ
ไปที่จีเคได้ไปไปที่จีเคได้ไป
เค JK นำก๊อฟนำก๊อฟนำก๊อฟ
เคสไปอยู่หนามกอล์ฟใช่ปะ
บ้านดีจีไปทางบ้านดีจีมามันกดล่าสุดตรงนี้เลย มันอยู่บนเขาอ่ะขึ้นเขาดูหน่อย
สรุปเคสไหนกันแน่วะ
ละพ่อเหอละ
แถวเบาแถวเขาดีจี
เกียร์นะเกียร์ล่าสุดเลยนะ
เจอกูเจอ
ใครอ่ะผม
อยู่ไหนคิวอยู่ไหน
มาดิมาดิ
เพื่อเราใช่ไหม
ซ่อมเลยซ่อมเลยลงซ่อมเลยน้องลงซ่อมเลยลงซ่อมเลย
โห
ลงซ่อมเลยพี่ช่วยยิงลงซ่อมเดี๋ยวนี้
ควายสรุป
เฮีย
มึงฟังกูนะสรุปกรุ๊ปแตกอยู่ดีมึงไปไหนกันวะ
ไม่กูอยู่ปั๊มดีจีมาบ้านดีจีเนี่ยอยู่บ้านดีจีเลยตรง
ตายเข้ามาในคุกแล้วนะอยู่ในคุกแล้ว
จอดรอก่อนจอดกูอยู่บ้านดีจีเลยโค้งบ้านดีจีมากันยังอ่ะ
ไป3 คัน
อยู่กำลังไปช่วย
มีใครอุ้มอยู่ในเมืองปะ
ผมอยู่ข้างนอกอะตรงไม้
ใครอุ้มอ่ะมึงฟังนะเว้ยคนอุ้มอ่ะใครที่อุ้มอยู่ในเมืองมึงบอกนะเว้ยกูซัดหมดนะในเมืองอ่ะ
พูดตลอด
กูซัดหมดนะ
อยู่แถวไรองุ่นนะน่าจะมีศพอ่ะ
เฮ้ยกูเจออันนี้ไอ้
แล้วแล้วหอจะเปิดแล้ว
ตะแกงตะแกงตะแกงมีศพตะแกงตะแกงตะแกง
ตรงไหนตรงไหน
ตะแกง
ตะแกงไหนวะ
บ้านอุด้งไปไปไป
อุด้งไปบ้านอุด้ง
กำลังไปอยู่
บอลน่ะบอลน่ะ
มึงเอาคุบใหญ่มามึงเอาคุบใหญ่มา
มาเลยบ้านอุด้งรีบมารีบมารีบมามาบ้านอุด้ง
ถึงแล้วก็ถึงแล้วก็
กรุ๊ปใหญ่ไม่ใช่ไปตายอีกนะ
ขึ้นมาทางขึ้นตะแกงอะตะแกงขึ้นมา
สะพานเหล็กอ่ะสะพานเหล็กอ่ะ
อ๋อ
รีบมารีบมา
บอลเหรอล่างบอลเหรอ
ผมอยู่ตรงใต้สนามบอลตอนนี้
เดี๋ยวมันมีศพเพื่อนอยู่มาเลย
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
นะคุกหน่อยนะคุกหน่อย
เออมาอีกมาอีกมาอีก
ไม่ไปหน้าคุกไม่ได้เลยพี่หน้าคุกไปไม่ได้ออสหน้าคุกไปไม่ได้
ไม่เป็นไรมึงยิงเออแค่นั้นเองมึงเอามึงตามไปแค่นั้นต่อเดี๋ยวเอาเฮี้ยนี่เองยิงให้กูคนนึง
เออมึงยิงกดไว้เรื่อยๆยิงกดไว้เรื่อย
เออไปเลยกูยิงอยู่กูยิงอยู่
ๆเฮ้ยมารวมบ้านอุด้ง
ก่อนเอาศพก่อนมาก่อนมาอีกมาอีกต้องมาอีก
ช่วยศพหน่อย
ไปกำลังไปกำลังไป
ใหญ่บ้านอุด้งนะบ้านอุด้งมา
กูได้ตัวนึงนะคุกกูได้ตัวนึง
ยางมันก่อนไอ้เหี้ยเอายางมันก่อนมึงจะได้ตามมันง่ายมึงเอายางมันก่อน
กูไม่มีรถ
เออมึงหาที่แอบก่อนเดี๋ยวให้เพื่อนไปรับมึงหาที่แอบตามพุ่มแอบตามอะไรไปก่อน บ้านอุด้งพี่อมอยู่ตรงตะแกรงเลยใช่ไหม
อยู่รีบมามีศพเพื่อนด้วย
เงินอ่ะแท็กเราน้ำเงิน
กำลังไปกำลังไป
เอ้ยหนามบอลขายยาหนามบอลพวกมึงรีบมาดิ
พี่ของผมเออแล้วนะพี่
ไปพี่
เออกำลังไป
ช้าจังหวะ
นะถ้ามันมาปุ๊บใหญ่ไม่เล่นนะถอย
เออเชื่อกูไม่เล่น
มาดิ
ตายตาย
พี่อมซ้
หวยรถกูแรงมากมั้งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อน
มาไอ้ตะแก
ดำใช่ปะ
ประตูมัน
ยังไง
หมดเลยตะแกรงไงอ่ะ
ล้มพี่อมยิงพี่อมซ้ำพี่อมซ้ำ
บอลอ่ะตรงหนามบอลตรงหนามบอล
มันแตกเยอะมันแตกเยอะมันลงมันจะ
มึงเอาศพเพื่อนไงมึงเห็นศพเพื่อนป่ะมันมีศพเพื่อน
เห็นเอาศพเพื่อนก่อนศพเพื่อนกับประตูมันหลุดแล้ว
ตอนนี้เราเอาเพื่อนนะเราไม่บวกนะเอาเพื่อนอย่างเดียวนะ
เออมึงเห็นตรงหนามบอลบ้างมึงมาช่วยพี่อมยิงหน่อยอย่าลง
มาช่วยหนามบอลหน่อยมาเยอะต้องมาช่วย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 
เน้นศพเพื่อนกันเน้นศพ
เยอะมาเยอะได้มา
มาเยอะ
มึงไม่เติมกันสักทีอ่ะ
ตรงหนามบอลน่ะมึงยิงให้เพื่อนหน่อย
มันเยอะจัดเลยมันเยอะจัดเลยขึ้นรถขึ้นรถเลยไอ้เหี้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ลงไฮเวย์ลงไฮเวย์หนามบอลลงไฮเวย์
ลงไฮเวย์ลงไฮเวย์ไป
พี่อมตาย
ที่เดิมสะพานที่เดิม
พี่อมตาย
พี่อมตายเอาศพมาเอาศพมา
เพื่อนกูยิง
มึงรีบมาช่วยก่อนมันไม่ไหว
ก็มันไม่ไหวไงเหี้ยมึง
ไปเอาศพไปเอาศพ
ไม่ไหวมึงก็ต้องออกสิ
เจลากอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แตกเยอะ
อย่าลงเยอะอย่าลงเยอะ
มันอยู่ไหนวะไอ้เชีย
ถอยถอย
เนี่ยอยู่หนามบอลเลยตรงหนามบอลมึงยิงมันไว้ให้เพื่อนขึ้นรถ
ถ้าชุบไม่ได้มึงต้องถอยขึ้นพี่เพิ่มขึ้นพี่เพิ่ม
กูได้มาหนึ่งไอ้ใบออก
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นมามึงขึ้นรถดิขึ้นรถดิมึงขึ้นมา
ชุบไม่ได้
ขึ้นมาน้อง
มันอยู่มันไม่อยู่
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ทำเงินไปเลยให้ล้อม
ศพเราไปเลย
ไปออกไปออกได้มาศพ
ไปออกไปที่เหลือยิงให้เพื่อนยิงให้เพื่อนขึ้นรถได้ขึ้นรถได้แล้วไปเลย
ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนอย่าเล่นนะอย่าเล่นอย่าเล่น
มันไหมมึงเห็นมันไหมน่ะตัวหลุด
ไล่นะพี่ไล่เขียวนะ
มึงมาคุกใหญ่มาให้ไว
รอศพเพื่อนเราล่วงศพเพื่อนเราล่วงกูยิงให้อยู่นั่นน่ะบอลน่ะ
เล่นก่อน
เอาดิดึงศพเพื่อนด่วนเลย
ดึงศพดึงศพไอ้อย่าลงหมดกูบอกยังไง
ล่วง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 
หมดยิงเยอะๆ
ศพเอาศพเพื่อน
โอ้ยยิงให้หัวกว่ายิงให้หัวกว่า
ยิงเยอะๆยิงเยอะๆยิงเยอะๆไม่เป็นไรไม่ต้องลง
ล่วงล่วงล่วง
เออแล้วรีบมาเติมรีบมาเติม
เพื่อนหน่อยเห็นปะ
ไหวปะเนี่ยไหวนะเนี่ยกูว่า
โดยสามดีสามดีสามดี
ยิงมันยิงมันมีคนโน้นหน่อยพี่นะหัวเหลือง
ยิงแล้วยิงแล้วดึงศพเพื่อน
ฮัลโหลแย่งศพเพื่อนหน่อยยิงยิงยิงตัว
ยิงเยอะ
ทำอยู่เนี่ย
มานี่ตรงไหนหยิบดิมาหยิบดิ
ตายมันจะทำกู
มาหยิบมาหยิบมันมาหยิบดิ
โอ้มึงดึงศพเพื่อนไม่ได้เหรอวะไอ้เหี้ยกูถามจริงเหรอ
เล่นปืนหน่อยเล่นปืนเอ้ยเล่นเล่นเล่นอาวุธเล่นอาวุธเลยไม่ต้อง
กูหน่อยเนี่ย
ยิงไป MKK ยิงไปยิงเยอะ
เร็วเร็วเร็วเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ต้องการถนนการถนนไปเล่นกับเพื่อน
แท็กขาวพี่ฟูขึ้นรถเลย
มัน
ตายตรงนี้ตายมึง
มันหน่อยเหี้ยโดน
ศพเพื่อนหน่อย
เร็วมาลงเนี่ยไอ้เหี้ย
แย่งเขาชุบเลยแย่งเขาชุบเลยแย่งเขาชุบอย่ายิงมึงเปลี่ยนอาวุธหน่อย
เนี่ยมึงถ่วง
กูล่วงนะกูล่วงนะ
เยอะๆอย่าลงหมดทุกเพื่อนด้วย
ตกอีกเหี้ยไอ้กูไปละไอ้สัตว์
ชุบคุยชุบยิงหน่อย
มายิงให้หมด
ชุบอยู่ไหนกันหมดมึงอยู่ไหนหายไปไหนกันหมดเนี่ยมาดิ
มึงมาดิมึงมาช่วยกันยิงดิ
ไอ้เหี้ยเพื่อนออกหมดทำไงอ่ะ
แย่งศพเพื่อนหน่อย
เกิด
หล่นเยอะนะมันหล่นเยอะ
ไอ้เหี้ย
เยอะมึงยิงกดมันมา
ซ้ำเพื่อน
เพื่อนเรา
ที่ไหนที่ไหน
มันไว้สนามบอลรีบมาดิ
เราส่งเพื่อนออกเราส่งเพื่อนออก
ยิงอยู่ยิงอยู่มึงวิ่งมาศพเพื่อนหน่อย
ได้ไหมตรงนั้นได้ไหม
ศพเพื่อนหน่อยพี่โอม
ยิงไปยิงไปยิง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 
เปิดรถดิสัตว์
ยิงเรื่อยๆมึงเล่นปืนเยอะๆฟัง
ยิงอย่าให้มันรถอย่าไป
เพื่อน
สวยสวยสวย
ตรงด้านล่างพี่ตรงด้านล่าง
ปืนมันตกพี่อมปืนมันตกหน้าพี่
ยิงออกไป
เฮ้ยมันเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไอ้ไบอันขับไบอันเป็นคนขับพี่เล่นเองไบอันขับขอใคร
เย็ดแม่
พี่คิวตกรถนะพี่
ต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องฟังไม่ต้อง
เออใครอยู่บนรถอย่าลง
หมดแล้วนะไอ้ฮัลโหล
มาช้าไม่ไหว
เพื่อนโดนอยู่ตรงเนี้ยมาช่วยหน่อยดิ
กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
อยู่สามบอลเนี่ย
มีเวลาออกตั้งนานไม่ออกไง
โอ้เยอะเกินเยอะไปพี่เยอะไป
เราต้อง
หนีถอยเลย
เฮีย
ช้าชีพหาย
ถอย พี่พี่วิ่งขึ้นมาพี่
ชิบหายละชิบหายละ
เพิ่งได้มากรุ๊ปใหญ่เมื่อกี้ไปเสียกันอีกแล้วเหรอวะกูถามจริง
กูบอกแล้วให้ออกไอ้เหี้ยออกตั้งนานไม่ออกควาย
คนไล่ ไล่เฮียคนทำพังก็ทำพัง
กูบอกให้ออกตั้งนานแล้วมึงก็ยังจะไฟกันอยู่โง่
ไฟกันวะไอ้เหี้ยผมไม่เข้าใจ
ไอ้เหี้ยคนน่าหงุดหงิดเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยกูต้องมาตามเนี่ย
เฮียมันเอาศพเพื่อนเรามาไว้ตรงกองปูนไอ้เฮียสองสามศพเลยเฮียกูเอาไม่ได้หรอก
ให้เราไหน
กูออกแล้วมันน่าจะหมด
อ่ะมันเอาไว้ตรงนั้นอ่ะ
มึงออกไปมึงออกไปมึงออกไป
คิดจะไปอย่างเดียวเลย
ไปออกไป
เออไหนบอกช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนพอชุบเพื่อนแล้วไอ้เหี้ยไม่มีห่อแล้วสัตว์ไม่ออก
เข้าใจว่ะข่วยกูเพิ่งได้กรุ๊ปใหญ่มาเมื่อกี้ไล่เคสทำเชี่ยอะไรแบบเงี้ยให้มึงรู้ว่ามึงไปตากันใหม่เหรอ
เรื่อย
บอกตลอดเลยวะไอ้เหี้ย
ชุบเพื่อนตั้งนานเนี่ยไม่จริงๆไม่มันไม่เสียเลยเว้ยจริงๆอ่ะจริงมันไม่เสียเลยถ้าไม่บวกอ่ะ
ก็นำโง่ชิบหายเลย
คิ
วนำก็ไปหลุดเรื่อย
สองรอบแล้วไอ้เหี้ย
มึงต่อไปมึงไม่ต้องฟังไอคิวถ้ามันสั่งลงมึงไม่ต้องลงนะกูบอกแล้วว่าอย่าลงอย่าลง
เออไอ้เหี้ย
เคสไล่เคสเอาเคสดิมึงไม่ตั้งแบบมึงตั้งใจไฟเว้ยเมื่อกี้มึงไม่ตั้งใจจะออก
ไม่ไอ้ใครบอกไฟไหวอะเมื่อกี้
เอาไหวหรือเปล่ากูพูดอ่ะ
กูรอละกูรอละไอ้ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่มีเคสหนึ่งหลังตึกแดงอ่ะ
กูถามว่ามันทำไมของกูมันกดเคสเพื่อนไม่ได้เป็นที่อะไรอ่ะ
เป็นแก๊งหรือเปล่า
มีตมยัง
ไม่ถ้าไม่โดนห่อถ้าไม่โดนห่อมันกดไม่ได้ ถ้าโดนห่อกดได้
ไอ้หมายถึงว่ากูกดเคสเพื่อนอ่ะกูจะไปตรง mark เพื่อนอ่ะกูไปไม่ได้เนี่ย
ลองตอมอพี่ลองตอมอ
ตาย
เหี้ยเบื่อชิบหาย
ใหญ่แล้วรวมเลย
กูเพิ่งเซ็ตได้เมื่อกี้ไอคิวพาเพื่อนไปหลุดอีกแล้วเนี่ยพี่เฮีย
ใช่เหรอ
ควยหน้าเบื่อไอ้เหี้ยสองรอบ
ช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนมาได้อะไอ้เหี้ย
เหี้ย
โดนไปหมดเนี่ยเหลือ15คน
กูนำดำกูวันเนี่ยก็ตายกันหมดว่ะ
ไม่ต้องมาฟังมันจะไปฟังมันดิเฮีย
มีแต่คนโง่ไปฟังมันเนี่ยไอ้เหี้ยมีแต่พวกมันทั้งนั้น
ไม่คือกูบอกแล้วให้ออกให้ออกแม่งไม่ออกไง
มีพวกใครหรอพี่ก็พูดโอ้
เออมันไม่มีพวกใครหรอกจริงๆอ่ะแต่ว่า
อย่างนั้นมันก็ไม่ถูกหรอกบางทีจะไปช่วยเพื่อนไงเคสเพื่อนมันอยู่ตรงนั้น
โอ้ยเหี้ยอะไรไม่ออกมาล่ะไอ้เหี้ยถ้ามึงคิดเองมึงก็ควรออกมาเถอะ
ถ้ามันไปทันมันก็ได้เคสเพื่อนแล้วไงแต่มันโดนยิงตก
เออก็นั่นน่ะก็ฉลาดดีนะไอ้เหี้ย
ก็มันได้เคสเพื่อนไงพี่
เร็วไอ้เหี้ยโฟกัสเพื่อน
อย่า20 กว่าคนได้เคสหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เลยน้องเก่งจัด
พอละ
แล้วพี่จะปล่อยให้เพื่อนอื่นเหรอ
เฮ้ยมึงเงียบสักคนดิสัตว์ทะเลาะกันทำเหี้ยอะไรสัตว์เพื่อนโดนลากอยู่เนี่ยมึงเป็นอะไรกันวะ
เหี้ยข้องอะไรกูแค่
พอพี่ฤทธิ์พอเลย
กูแหละเฮียพอแล้วพอแล้วไอ้เฮีย
รวมไหนจะรวมไหน
ทะเลาะกันเองอีกไม่เอาไม่เอา
ที่รวมเลยหาที่รวมเลย
มาแล้วพี่อมโดนอุ้มไปนะ
ใช่
เออโดนอุ้มดิเข้าไปหมดอะเมื่อกี้ใครลง
ไม้เผาไหนวะ
มึงรวมตรงนี้ไหมแลนดำไหมแลนดำ
ใครอยู่หน้าโรงพยาบาล
เอ้ยหมอตลอเยอะปล่อยไหม
ปล่อยเลยให้หมอช่วยหมอช่วยปล่อย
มารวมแป๊บนึงเดี๋ยวกูหา
โหลมานี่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 
ไม่
มานี่ด้านหลังด้านหลังมานี่
มาทุกคนเลย
ที่ตอม
แลนโอเวอร์เหรอพี่
แลบ
เนี่ยตรงเนี้ย
โปอะแลบ
อ๋อโอเค
ตรงนั้น
ลากปล่อยหมอตลอเลยกบใหญ่มันเยอะ
รวมเพื่อนในคนอยู่หน้าทะเลทรายเนี่ย
มันเหลือเยอะกว่าเราอีกเหี้ยเรา
ไปไล่มันฟรีเออ
ไอ้โบ๊ทเบา
ไอ้เหี้ย
โบ๊ทแตกหนึ่งนะหลังนั้นหลังสอนอช่วยเพื่อนอยู่เคสหนึ่งไปรวมเลยไม่ต้องบอกไม่ต้องกูพูดได้เฉยไม่ต้องมา
อ่ะงั้นเอาพี่หมีพี่จากูออกไล่เคสทุกคนไปรวมกับไอ้นั่นเลย
มาเดี๋ยวกูพารวมเองไปแลบไปแลบ
โคเคนบนสุดโคเคนบนสุด
หลังสอนอเคสหนึ่ง
โอเคเหรอ
เออ
ทางเข้าเมือง3 คัน
เท้าออกไม้เท้าออกไม้
โอ้โห
อย่าสอนอเยอะอย่ามาหลังสอนอเยอะมากอย่ามา
ลงไปฝั่งไม้
สอนอเลยสอนอเยอะมากอย่ามานะ
ไล่เคสเมืองบนเดี๋ยวถ้ามันอยู่ในกลุ่มนั้นเยอะ
โหลกรุ๊ปใหญ่ไปแลบดิกรุ๊ปใหญ่ไปแลบดินอกเมืองอะแลบนอกเมืองอะไปดิ
มาแลบให้หมด
ไปหลับก่อน
อย่ามานะ
เราไม่ต้องรับไปหลับ
สมมติเวลาเพื่อนเกิดนะพี่บอกเพื่อนไปทะเลทรายนะให้หมอส่งทะเลทรายจะได้ใกล้แลบ
ช่วยเพื่อนได้เคสหนึ่งนะเมืองบนอ่ะ
สวยบอกเพื่อน
ในเมืองมันเยอะมากคาสิโนเยอะจัดๆเลย
ไม่
เมืองมันเยอะ
3 ล้อเนี่ย
เราไม่ได้อุ้มมันเลยเพื่อนไม่ไหวเราไม่ได้อุ้มมันเลย
เยอะน้อยกว่า
โดนอยู่ดีอะ
ไม่รวม
ผีกับกูเป็นผีเลย
เกือบ30อ่ะ
มันตามได้มันตามได้มึงอย่าไปสนออกเลยก็ได้เพื่อนรอหมอตำรวจดีกว่า
กูหนีอยู่
ไม่เออ
เอาฟังวอเพื่อนใครรอดบอกให้ส่งทะเลทรายได้รับง่าย
ๆตอนเราออกตำรวจหมอก็ไล่อย่างเดียว
รอคนได้30อ่ะเราค่อยไปไล่เคสในเมืองอ่ะ
ต้องรีบ
อยู่มั้ง
หนูรอดนะพี่
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่
บอกหมอส่งมาทะเลทรายเดี๋ยวรอรับ
เขาส่งมาในเมืองพี่
ก็เบิกรถปั๊มออกมาทะเล
มีพาว
แลบเลย
เบิกรถด้านซ้ายนะโรงพยาบาลอ่ะด้านซ้ายมี
ใครช่วยอะไรไปหน้าคุกคนนึงเพื่อนเรา มันหลบมันตกรถมันตกรถ
พี่ผมกลับมาแล้วหมอ
ไปนะน้อง
นอน40 นาที
หน้าคุกมีใครช่วยไหมอุ้มเพื่อนเราอยู่
กู
มันอุ้มเพื่อนมึงยิงกดมันอยู่
ยิงกดอยู่มันเรียกเพื่อนอยู่
กูอยู่นี่กูอยู่เลเบลกูอยู่เลเบล
ปีเตอร์มึงอยู่ไหนนะ
กูอยู่ใกล้มึงกูอยู่เลเบล
คุกหน้าคุก
ไออ่องฟังไออ่องไปคนเดียวพอที่เหลือมารวม
กูไปเองกูไปฉกแล้วออกเลย
กูยิงกดอยู่
มึงกดไว้กูใกล้แล้วกูอยู่จานดาวเทียม ปีเตอร์กดไว้กดไว้
ที่เรารวมอยู่ที่ไหนนะขออีกที
แลบ
ปีเตอร์อยู่ตรงไหนตรงไหนอยู่หน้าคุกเลยเนี่ย
เหลืออยู่แค่สองมีเห็นแค่สองคันเองเนี่ยพี่นมอยู่ไหนพี่นมมายังพี่
แลบนะในแลบเลยนะ
เส้นออกคุกใช่ไหม
ผมอยู่หน้าแลบเลยพี่ตรงนั้น
เนี่ยพี่มาแล้วเนี่ย
พูดยังไงดีวะตรงเนี้ยเอานึง
ไอ้ปิ้งโดนลูกเหรอปิ้งอยู่บ้าง
เห็นปะ
พี่หมีเหมือนฮอเจอนะ
เจอแล้วเจอ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ปิ้งโดนลูกแน่เลย
ตรงยาวตรงยาวเลยตรงยาว
ไอ้ติ๊กโดนแบ็คลิสต์อ่ะ
หรือเปล่า
เข้าเมืองทาง AFK
ไปรวมเพื่อนไปรวมเพื่อน
แล้ว
ไปอยู่ในนู้นเลยไปอยู่ในนู้นไป
ไปอยู่ข้างในไปอยู่ข้างใน
ตรงยาวตรงยาวตรงยาวเลย
เฮ้ยตำรวจมันจะบัมผมทำไมวะ
มึงก็บอกมันดิจะบัมเพื่ออะไรเนี่ย
ของเนื้อน่ะ
อุโมงค์แล้วพี่หมีอุโมงค์คาถาแล้ว
ห่างอยู่นะห่างมึงห่างกับกูอยู่
จอดเมยที่อะไรน่ะอุโมงค์แล้วตรงยาวเลยตรงยาวเลย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มีใครยังไม่มารวมปะมีใครยังไม่มารวมปะ
กำลังไปกำลังไป
ไหนอะรวมไหนอะรวมไหนอะ
รีบมารีบมา
แลบ
แลบหน้าโฮม
มีตัวไล่กูมาสองตัว
โอ้ไม่ต้องมาถ้ามึงโดนไล่มึงไม่ต้องมาเลยไปไกลๆเลย
ไปหาให้หลุดก่อนฟังนะใครโดนไล่ไปหาเหินให้หลุดก่อนนะค่อยเข้ามา
ไปขอไอ้เคสไปเคสไปเคสไปตรงปั๊มเลยเหมือนจะเจอนะไอ้
พี่หมีไปเคสไปก็ได้
ถ้ามันมาเจอกูบอกเลยนะวงแตกนะเฮียไม่ต้องไฟนะช่วยไปก็ไปตายกันหมดอ่ะไม่ต้องไปช่วยแล้วหงุดหงิดมากเลยตอนนี้เนี้ยกูบอกเลย เล่นเล่นโง่ๆไอ้เหี้ย
เอาเลยข้างหน้าโอ้
มาแล้วมาแล้ว
โบ๊ทเจอปะ
เอ้ยปั๊มระเบิดครับพี่ใจเย็นครับฮัลโหลฮัลโหลไอ้เฮ้ยโลกูปั๊มเทคสองปั๊มเทคสองกูโดนนะปั๊มเทคสองมีเพื่อนเลย
มีเพื่อนด้วยใช่ไหม
ใครที่มารวมก็มารวมนะ
ก็ลงมาพี่ไปเข้าน้ำแป๊บนึง
เป็นไงบ้างโบ๊ทโดนป่ะน่ะ
เดี๋ยวมานะพี่ชีแบบ
มีตำรวจด้วยนี่
แหลมนะใครยังไม่มาถึง
ตีหลุดแล้วพี่กำลังไปแล้วครับ
เอาให้ชัวร์นะว่าหลุดอ่ะ
อย่าช้าอย่าช้า
โบซุนไอ้โบซุนเอ้ยกูเจอแล้วช่วยเพื่อนอยู่
ปั๊มเทคสองปั๊มเทคสอง
เห็นแล้วสองศพใช่ไหมสองศพใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ล่วงล่วง ล่วงล่วง ตำรวจชน